ท้องฟ้าสดใส เสมอ หากเรา มองมัน ด้วยหัวใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 40 ครับ เก็บตกสวยๆยามเช้าเช้าครับ200 บาทจัดไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทจัดไปครับ รายการที่ 2ครับ เป็นพระสมเด็จ ปกโพครับ เนื้อสวยๆนวลๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 3ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ พระเจ้าห้าพระองค์ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินครับ พิมพ์สองหน้าครับ หล่อโบราณรูปหัวใจครับ รายการที่4ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จ ทรงเจดีย์ครับ ฝั่งพระธาตุด้วยครับ มีเม็ดพระธาตุด้วยครับ เม็ดพระธาตุครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ รายการที่6ครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไป ช้าหมดอดได้ของดี รายการที่7ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับเหรียญจอบเล็กครับ มี2องค์ครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาททุกองค์ครับ รายการที่8ครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักครับ ด้านหลังเป็นยันครับ อักขระเลขยันครับ รายการที่9ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มันๆเลยครับ มี2องค์ครับ พระกิ่งหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับโคโตนะครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าครับจัดไปได้เลยครับ200 บาทครับ รายการที่12ครับ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ เนื้อนวลๆเลยครับ200 บาทครับ บางๆเบาๆครับ รายการที่13ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มี2องค์ครับ พระกิ่งหล่อโบราณครับ ตอกโค้ดด้วยครับด้านหลัง ใต้ฐานอุดกิ่งครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆหนึกๆนุ่มๆเลยครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ รายการที่15ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่17ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มครับหลวงพ่อเงินครับ ก้นวงเดือนครับตอกโค้ด1415ครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้ออันปากก้าครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่19ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่20ครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ ฐานแซมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานคู่ครับ เนื้อสวยๆแก่งๆเลยครับ มันๆเลยครับ รายการที่23ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ เลี่ยมเปิดหน้าครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีครับ สวยๆเลยครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆเลยครับ รายการที่25ครับ เป็นสมเด็จพระนเรศวรครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ รายการที่26ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ เนื้อโลหะเก่าครับ เนื้อออกเนื้อเหมือนหลวงพ่อเงินเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังจานยันครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ200 บาทครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับมีค่ากุด้วยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นพระกิ่งครับ ด้านหลังต่อโค้ดครับมีโค้ดด้วยครับ เจ้าของน่าจะตั้งหน้ารถครับ พระกิ่งเปียกทองคำครับ รายการที่ 32 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลๆเลยครับ รายการที่ 33 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับกรอบเก่าๆเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ เนื้ออัลปาก้าครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ หล่อโบราณครับน่าจะเป็นชินราชอินโดจีนครับ สงครามโลกครั้งที่2ครับ รายการที่37ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับแตกลายงาเลยครับ200 บาทครับก็โน้มลงมาได้ครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่38ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่ครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่39ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ มีคราบลาลักด้วยครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 41 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงครับ มี2องค์ครับ นางพญาเนื้อดินเก่าๆเลยครับ นางพญาเนื้อดินลงรักเก่าครับ รายการที่ 42 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเปียกทองคำครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 43 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อสวยๆนวลๆเลยครับ รายการที่ 44 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นปางลีลาครับ เอววงอ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ หลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ พระลีลาฝักดาบครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเช้าๆครับ ราคาบางๆเบาๆครับ 200 บาทครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ 080-953-6529 ครับ สวยทุกมุมเด็ดทุกองค์ครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ